สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 095-467-8770 นะคะ วันนี้นะพระนะก็มีหลากหลายรายการนะ หนูจะจัดโปรให้ทุกรายการนะพี่นะ ก็อาจจะไปกันไวนิดนึง แล้วก็รายการไหนไม่ทราบที่นะ หนูใส่ไม่ทราบที่นะคะ เรามากันที่รายการแรกนะ จัดโปรให้ไปเลยจุกๆนะ เอา 19,000 นะพี่นะ 19,000 บาทนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบทองคำแท้นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์นะ หรือว่าโทรเข้ามานะคะ สั่งจองกับน้องยุ้ยได้นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ พี่นะ องค์แรกหนูเอา 19,000 บาทนะ นี่ รายการไหนไม่ทราบที่หนูใส่ไม่ทราบที่นะพี่นะ เนื่องจากว่า เพื่อความรวดเร็วเนาะ เดี๋ยวหนูวันนี้มีเดินทางนะคะ อยู่กรุงเทพนะพี่นะ เข้ากรุงเทพแต่เช้านะพี่นะ ก็จะไปดูพระให้พี่ๆนะคะ ก็หวังว่า ต้องแจ้งนิดนึงนะ หนูไม่สะดวกถ่ายรูปนะคะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่เอาไปเลยนะ หนูให้จริงๆ 10,000 เอา 10,000 เท่าไหร่ดี 14,500 แล้วกันนะพี่นะ นี่เอา 14,000 อ่ะ ตัดลดให้ไปแล้วนะคะ ลดให้แล้วนะ 14,000 นะคะ เนื้อเงินนะ แล้วก็เลี่ยมกรอบทองคำด้วยนะคะ นี่ ให้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ 14,500 นะคะ ก็จัดโปรให้ไป 14,000 นะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะ เอา 13,000 นะพี่นะ 13,000 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบทองคำนะคะ นี่ยกซุ้มให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่ออีนะคะ ขอโทษนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ เอา 14,000 นะคะ เอา 14,000 นะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นยังอยู่ที่พระเลี่ยมทองอยู่นะคะ นี้หลวงปู่บุญนะคะ หลวงปู่บุญนะ เอา 12,000 นะพี่นะ นี่ฟังไม่ผิดนะคะ เอา 12,000 นะคะ หลวงปู่บุญนะคะ นี่อยู่ในกรอบทองคำแท้นะพี่นะ ศตวรรษเนื้อเงินนะคะ นี่ 25 ศตวรรษเนื้อเงินนะคะ อยู่ในกรอบทองคำแบบนี้นะคะ นี่ใช้ทองคำเยอะนะ รายการนี้นะคะ เราทราบกันอยู่แล้วนะคะพี่นะ หนูเอา 20,000 แล้วกันนะพี่นะ รายการนี้เอา 20,000 นะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูราคาให้สักนิดหนึ่งนะคะพี่ เอาเป็น19,000นะพี่นะเอา19,000นะคะ 19,000 บาทนะคะ25 ศตวรรษเนื้อเงินนะคะ ก็ถ้าพี่ปิดหลายๆองค์นะคะหนูเน้นย้ำนะหลายๆองค์นะ ก็เดี๋ยวหนูจัดโปรให้นะคะ 19,000 บาทนะคะรายการนี้จริงๆราคาที่หนูให้นี่ก็คือลดแล้วนะจริงๆอ่ะ หลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะคะเนื้อเงินนะคะเลี่ยมกรอบทองคำนะคะหลวงพ่อกันวัดพญาตอ่ะขอโทษนะคะขอประทานอภัยเหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะ เอา 15,000นะพี่นะ อุ้ยขอโทษนะพี่นะ หนูพูดอะไรลงไปนะเป็นพระเนื้อเงินด้วยนะคะไม่ได้นะต้องขอประทานอภัยนะ เอาอย่างนี้ละกัน เพื่อไม่ให้นั่นเอา 17,000นะพี่นะ 17,000นะคะ 17,000นะ นี่ ตะกรุดนะคะหลวงพ่อเงินนะคะตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะนี่เอา 1,500 บาทนะคะตะกรุดหลวงพ่อเงินนะนี่จัดโปรให้ไปเลยนะคะโปรเหมานะแล้ววันพฤหัสนะวันพรุ่งนี้นะคะพระนะคะหนูจัดส่งได้ประมาณ วันพฤหัสนะพี่นะเพราะว่าวันพุธนะคะวันนี้นะหนูอยู่กรุงเทพนะคะพี่นะหนูอยู่กรุงเทพนะนี่เอา 15,000 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะ หน้ากาก เดี๋ยวดูสักครู่นะคะพี่นะเดี๋ยวดูสักครู่นะเป็นหน้ากากทองนะคะหน้ากากทองคำนะคะ เป็นหลวงพ่อจงนะคะเนื้อเงินลงยานะคะหน้ากากทองคำนะหลวงพ่อจงเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะคะรายการนี้นะคะ เอา 6,500 นะพี่นะเอา 6,500 นะคะนี่ เส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ เอา 6,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการนี้เอา 7,000 นะพี่นะเนื้อเงินลงยานะคะแล้วก็หน้ากากทองคำนะคะนี่ เอา 7,000 นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะยังอยู่ที่พระเลี่ยมทองนะหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณนะเอา 14,000 นะพี่นะ 14,000 นะคะ นี่เป็นพระนะคะเลี่ยมกรอบทองคำนะคะ วันนี้หนูไม่สะดวกในการถ่ายรูปจริงๆนะพี่นะหนูเดินทางนะคะ 14,000 นะ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะเอา 1,000 บาทนะคะโอ้ยองค์นี้คงไม่ได้นะพี่นะเดี๋ยวขอดูราคาสักนิดนึงนะคะเหมามาบางทีเราก็ลืมเองนะพี่นะจริง อันนี้ดูเขี้ยวเสือไปก่อนนะคะเขี้ยวเสือนะ รายการนี้ไม่ทราบเลยเอางี้ละพี่ 12,000 บาทนะหนูขาดทุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหนูเอา 12,000 แล้วกันนะพี่นะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะ หนูเอา800นะพี่นะ หลวงปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญนะเอา800 บาทนะคะนี่ รายการถัดมานะคะ นี่เลี่ยมกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะพี่นะหลวงพ่อไปนะคะหนูเอา 3,000 บาทนะคะ เหรียญโบราณนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะเอา 3,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะ เอา 3,000 นะเลี่ยมกรอบยกซุ้มสวยเชียวนะเอา 3,000 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ พระนะหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อเงินนะหน้ากากทองคำนะคะรายการนี้เอา 2,500 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ เอา 2,500 นะคะเอา 2,500 นะ ถูกมากนะพี่นะปกติเหรียญเนื้อเงินอย่างเดียวหนูขาย 3,000 แล้วเนี่ย อันนี้หน้ากากทองคำนะคะ เอาไปเลยนะจ๊ะเอาเพียงแค่ 1,200 แล้วกันนะพี่นะสิงห์นะคะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ อุ้ย มันจะคนละตัวนะพี่นะโอ้ ร้องไห้เลยนะถ้าขาย 1,200 นะพี่นะเอะใจดีนะไม่ใช่นะพี่นะขอประทานอภัยนะคะนี่ เอา 4,500 นะพี่นะเอา 4,500 อันนี้ราคาลดแล้วนะคะ 4,500 นะคะเป็นงาแกะนะ นี่ 4,500 บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนี่ หลวงพ่อพุ่มนะคะวัดบางโคนะนี่เอา 3,000 นะพี่นะเนื้อเงินนะคะลงยานะแล้วก็ หน้ากากลงยาด้วยนะคะ องค์พระลงยานะนี่เอาเพียงแค่ 3,000 นะจัดโปรให้นะคะจัดโปรให้จริงๆนะองค์นี้นะ นี่รายการนี้นะคะหนูเอา 3,000 นะคะ หลวง หลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วนะคะเหรียญโบราณแบบนี้นะคะนี่เอา 3,000 บาทนะคะ 3,000 บาทเหรียญหน้าคมนะคะราคาแบ่งกันนะพี่นะก็หนูเชื่อว่าพี่ FC หนูนะไปต่อได้นะใครจะเก็บสะสมไม่เสียใจนะคะราคานี้นะเนื่องจากว่า จัดโปรให้นะ 3,000 บาทนะพี่นะรอนะคะพระอยู่ที่เราก็มีมูลค่ามากขึ้นนะพี่นะตอนนี้เราซื้อ 3,000 นะเดี๋ยวอนาคตนะมีมูลค่ามากกว่านี้แน่นอนรับรองนะคะนี่ อาจารย์ยอดนะพี่นะอาจารย์ยอดนะเอา 15,000 นะคะ 15,000 บาทนะคะ พระเลี่ยมกรอบทองคำนะคะ 15,000 บาทนี่รายการนี้เป็นทองคำแท้นะคะ นี่ ถัดมานะคะนี่พระสมเด็จนะคะพระสมเด็จนะ นี่หลากสีแบบนี้นะคะนี่เอาราคาเบาๆนะหลักร้อยไปเลยเอา800นะคะพี่นะเอา800นะ รายการถัดมานะคะนี่ องค์นี้เอา 3,000 นะพี่นะเอา 3,000 นะคะกรอบเงินนะคะ อ่ะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินนะเอา800 บาทนะคะ800 บาทนะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะช่องหนูนะนี่ ก็หนูมีจัดโปรนะคะ เอา800 บาทนะคะรายการถัดมานะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะนี่จัดโปรให้แล้วกันพี่เอา 2,700 นะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบเงินนะคะหลวงปู่โต๊ะนะพิมพ์รุ่นหนึ่งนะคะรุ่นหนึ่งนะนี่ เอา 2,700 นะคะ รายการถัดมานะคะหลวงพ่อปานนะคะหลวงพ่อปานนะนี่หนูเอารายการนี้เอาแค่900 บาทนะนี่ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะเอาจริง900 บาทนะหนูขาดทุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ อันนี้หนูใส่ไม่ทราบพี่แล้วกันนะ นี่ เอา 3,500 นะพี่นะ 3,500 นะคะพระเป็นเนื้อเงินนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะออกปี007นะพี่นะอุด07นะนี่อันนี้เอา 1,200 นะคะหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้านะคะนี่เส้นขอบนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นพระเนื้อเงินเลี่ยมกรอบเงินนะ หลวงปู่ทิมรายการนี้เอา 3,200 บาทนะคะ 3,200 บาทนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหนูมีมาจัดโปรอีกนะคะพี่นะเอา 3,200 นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระรูปถ่ายนะคะหลวงปู่ศรีนะคะรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะ นี่รายการนี้นะหนูเอา700แล้วกันนะพี่นะขาดทุนหรือเปล่าเดี๋ยว700น่าจะเข้าเนื้อเยอะนะพี่นะรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะคะ ไม่ได้นะขายไม่ได้นะ เอา 1,000 แล้วกันนะพี่นะเอา 1,000 นะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะนี่ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะแคปรูปมานะจ๊ะไม่ทราบที่นะคะ อ่ะ เอา900ค่ะเอา900นะ ใครได้ EP นี้นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะพี่นะแคปรูปมาด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า หนูไลฟ์ครั้งเดียวแล้วบางทีหนูก็จำเองไม่ได้นะพี่นะจำไม่ได้นะคะ นี่ หลวงพ่อผางนะคะเหรียญหลวงพ่อผางนะคะเหรียญนี้นะ เหรียญหลวงพ่อผางเอา600นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อผางนะคะนี่เส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะเอา600บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะนี่ เอา600บาทนะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะเส้นขอบตัดสวยงามชัดเจนนะคะพิมพ์ชัดลึกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอา700บาทนะคะ รายการถัดมานะคะนี่หลวงปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญนะนี่เป็นไม้แกะนะคะองค์ใหญ่นะ รายการนี้เอา 4,000 นะพี่นะหลวงปู่บุญนะคะนี่ ถัดมานะคะเป็นพระนางพญานะคะเอา 1,000 บาทนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะนางพญานะ นี่ราคาเบาๆนะพี่นะแบ่งปันกันนะคะแบ่งปันกันไปเก็บนะหรือใครจะไปทำกินต่อก็ไปได้นะคะรายการนี้น้องเอา 1,000 นะคะ รายการถัดมานะคะก็เป็นพระกิ่งนะคะเอา 1,000 บาทนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะอย่างที่น้องแจ้งไปนะคะเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ก็ถ้าสงสารนะก็งดต่อรองนะพี่นะ <laughs> อ่ะนี่ ปิดตาพังพการนะคะพระปิดตาพังพการนะคะ รายการนี้นะคะหนูเอา700บาทนะคะพระปิดตาพังพการนะ อันไหนไม่ทราบที่หนูใส่ไม่ทราบที่นะเพราะความรวดเร็วนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะนี่เอา 4,000 นะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นเนี่ย คือใครมีแล้วก็มีอีกได้นะราคานี้ไม่ต่อแล้วนะพี่นะ 4,000 คือ เอาจริงๆเอาไปถั่วกับองค์อื่นนะคะพี่นะถ้าซื้อเดียวๆองค์เดียวไม่ได้นะพี่นะไม่ได้จริงๆอ่ะ เอา700นะคะนี่ หลวงพ่อคูณนะคะรุ่นอุดมทรัพย์นะพี่นะนี่นั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ เอา700นะคะเอา700นะ หลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคนะคะเอา 3,000 บาทนะคะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่เอา 3,000 บาทนะ ถัดมานะคะเป็นพระรอดนะคะ กุวัดมหาวันนะ เอาอย่างนี้พี่ เอาราคาที่หนูแบบ 3,500 พี่อะ 3,500 นะ นี่กรอบเนี่ยเป็นกรอบเงินนะคะแล้วดูพระนะชัดลึกสวยมากนะ เงินใช้เยอะกว่าปกตินะคะพี่นะดูกรอบได้เลยอลังมากอลังการมากนะคะนี่ 3,500 นี่ไปเดินซื้อองค์เดียวไม่ได้นะพี่นะเนื่องจากว่าหนูซื้อพระจำนวนมากนะพี่นะบอกเลยว่าจำนวนมากนะหนูก็ได้ในราคาที่เป็นราคาส่งนะพูดกันตรงๆนะ อ่ะ ถัดมานะจ๊ะถัดมา ก็จะเป็น ไปที่ ไม่รู้จะหยิบองค์ไหนก่อนเลยนะคะเอาพระปิดตารายการนี้แล้วกันนะพี่นะปิดตาไม่ทราบที่นะแคปรูปมาด้วยนะคะอย่างน้องยุ้ยบอกนะคะเพราะว่าบางทีหนูเองนะก็ไม่ทราบจริงนะ เราก็ไม่ได้เป็นพระทั้งหมดนะคะพี่นะแต่ผ่านหูผ่านตาเราก็พอรู้นะพี่นะ สักครู่นะจ๊ะ พระปิดตานะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่ๆขา หนูเอา 3,000 นะคะพระปิดตา 3,000 บาทนะคะ ถัดมานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทนะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เอา 1,500 บาทนะคะหลวงปู่ทวดนะ พระร่วงนะคะจัดโปรแทนวันนี้เลยนะคะเอา 1,350 บาทนะคะพระร่วงนะ หลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวด เอาไปเลยพี่700นะคะเอา700นะคะ นี่ ใครไวใครได้นะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ พัดยศหลวงปู่โตะนะคะพัดยศหลวงปู่โตะนะคะนี่ รายการนี้หนูเอา 2,800 นะคะ 2,800 นะดูให้ชัวร์ก่อนนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมานะเป็นทองนะหนูตายแน่ 2,800 นะซ่อมเยอะเลย 2,800 นะคะ 2,700นะได้อยู่นะพี่นะ2,700อ้าว 2,000นะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคะคอแอลนะคะมือเลข8นะคะปี15นะนี่ เอา 1,800 แล้วกันเนาะพี่เนาะอยากขายเนาะ เหรียญระฆังนะคะเหรียญระฆังนะหลวงพ่อเกษมนะคะ เอา 1,200 บาทนะหลวงพ่อเกษมนะเหรียญระฆังนะ หนูไปกันแบบไวนะพี่นะใครไวใครได้นะอย่างที่บอกนะนี่ ลีลากุทุ่งเศรษฐีนะเอา 1,200 พอนะคะในคลิปนี้คลิปเดียวนะพี่นะถ้าเจอแบบนี้อีกนะคงไม่ได้ราคานี้นะหนูให้แค่ในคลิปนี้นะคะอย่างที่แจ้งไป ห <coughs> ลวงพ่อคูณนะคะเอา 1,200 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะนี่ ได้มาจากบ้านญาตินะ ปรกนะคะปรกนะนี่พระปก เอา 3,000 นะเนื้อชินเงินแล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ รูปถ่ายไม่ทราบที่นะจ๊ะเอา 1,500 บาทนะคะพระไม่ทราบที่นะคะ ซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะคะเอา 1,400 บาท 1,400 บาทนะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ อ๋อ คุณแผนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ เอา850พระใสนะคะเอา 1,000 นะคะพระใส 1,000 นะคะ ใครฟังคลิปหนูอยู่นะจะทราบว่าหนูจัดโปรจริงถ้ากระดานนะเอา 1,000 บาทนะคะ ใครฟังคลิปทุกวันนะจะทราบราคานะคะ ไม่ซื้อจะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะพี่เนาะเอาจริง700 บาทหลวงปู่โต๊ะนะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ เอาไปสะสมเอาไปส่องเล่นนะพี่นะไปศึกษานะคะ รายการนี้นะคะเอาเป็นเนื้อทองคำนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะทองคำ 13,000 บาท 13,000 บาทนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจัดให้ เอา 11,000 แล้วกันพี่อ่ะ 11,000 นี่ ปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเนื้อทองนะเป็นเนื้อทองคำแท้นะพี่นะ 12,000 นะนอนกล่องแบบนี้เลยนะคะ ราหูนะคะงาแกะนะคะองค์นี้หนูเอา 15,000 เอ้ย 1,500 นะคะติด 10,000 มาเลยนะเมื่อกี้พูดถึงหมื่นนะพี่นะนี่ เอา 1,500 บาทนะคะ ปางซ่อนหานะคะเอา 1,500 นะคะปางซ่อนหาแคปรูปมาด้วยนะเพราะว่ามีเหมือนจะมีอยู่2องค์นะคะพี่นะอ่ะ องค์ที่1นะองค์ที่2เป็นองค์เล็กนะคะนี่หลวงประทับนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 2,000 นะพี่นะเอา 2,000 เท่ากันนะพี่นะ 1,500 ขายไม่ได้นะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ 2,000 นะ 2,000 นี่ปิดตา3เกอร์นะคะเอา 1,200 บาทนะคะพระปิดตา3เกอร์นะคะ นี่ เอา 4,000 นั่น ไม่ได้สิเนาะเลี่ยมกรอบเงินมาด้วยนะ เอา 5,000 นะพี่นะเต็มที่ได้ 5,000 นะนี่ เต่านะคะเต่านะจัดโปรให้อีกแล้วนะจ๊ะเอา1,200 นะคะ 1,200 นะน้องยุ้ยเบอร์แล้วนะจ๊ะ นี่พระ เป็นไม้แกะนะพี่นะเป็นไม้แกะนะคะพระปิดตาไม่ทราบที่นะไม้แกะนะคะ นี่ เอา 2,000 นะพี่นะปิดตาไม่ทราบที่เอา 2,000 นี่นางพญานะคะ 1,500 บาทนะคะนางพญานะ หลวงปู่สุขนะคะหลวงปู่สุขนะ เอา 2,000 นะคะพี่นะพระหลวงปู่สุขนะ ใครเคยเห็นน้องยุ้ยขาย300ก็เห็นมาแล้วนะไม่เหมือนกันนะพี่นะต้องบอกก่อนนะนี่ รายการนี้เอา 2,000 นะคะ ผงสุพรรณนะคะผงสุพรรณนะ แจ้งด้วยนะจ๊ะผงสุพรรณ นี่เอาไปจัดโปรให้ลูกค้าอีกแล้วเอา800พอนะคะ800นะ ขี่หนุมานนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมเอา700นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะนี่ เอา 3,000 นะพี่นะปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ27พอนะพี่นะให้ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะ 2,700 บาทนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะ แล้วคลิปนี้หนูก็ให้เป็นแบบอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้นะต้องการเอา เงินลงทุนค่าเทอมลูกด้วยนะลงทุนใหม่ด้วยนะคะ เอา 3,000 นะคะหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินนะคะ พรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเทอมลูกนะคะ วันนี้สิคะวันนี้นะ จ่ายค่าเทอมลูกคนเล็กนะนี่ ก็หาเงินนะพี่นะเอา 3,000 แล้วหนูก็จะทำธุรกิจเพิ่มด้วยนะคะก็เลย จำเป็นจะต้องหาเงินนะคะนี่หลวงปู่ทิมนะคะหน้ากากทองคำนะคะ นี่ลงยาด้วยนะคะหลวงปู่ทิมนะ 1,500 บาทนะคะหลวงปู่ทิมนะ นี่ เอา 1,200 นะคะกรมหลวงชุมพรนะคะ เสียงเหนื่อยๆเหนื่อยๆเนาะพี่นะไม่เหนื่อยนะตื่นเช้ามากนะคะ เพราะว่าเราต้องไลฟ์แล้วก็รีบเดินทางต่อกรุงเทพนะคะกรมหลวงชุมพรนะคะ นี่องค์ตั้งนะ แม่ชีนะคะอยากขายนะเอาไปเลยพี่600พอนะคะ พระกิ่งนะคะพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะ แพงแน่นอนนะพี่นะแพงด้วยเนื้อแล้วนะ 4,000 นะพี่นะ พระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะจ๊ะ ช่องหนูเนี่ยพระราคาจับต้องได้นะ 1,000 บาทเอาไปเลยพี่อ่ะนี่ ให้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะนี่เกศชโยนะ 1,000 บาทนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะเอา 3,000 นะคะนี่พระผงของขวัญปากน้ำนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะน้องยุ้ยเอา 3,000 นะ เสียงเอื่อยๆแล้วนะก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 0954678770 นะคะสำหรับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องน้องยุ้ยนะคะยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะหลักร้อยราคาเบาๆส่วนช่องที่หนูไลฟ์2ช่องนี่ก็ยุ้ยพระบ้านนะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ใบยุ้ยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ